เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า นักเรียนห้องขอ เมื่อหลายปีก่อน มีการทดลองอย่างลับๆ เกี่ยวกับการศึกษาในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ประเทศอังกฤษ ที่โรงเรียนนั้นแบ่งนักเรียนที่อยู่ชั้นเดียวกันออกเป็นสองห้องเรียน และมีการสอบประจำปีปลายภาคการศึกษาเพื่อแบ่งกลุ่มนักเรียนสำหรับปีการศึกษาหน้า โดยจะไม่มีการประกาศผลสอบให้ผู้ใดทราบ ยกเว้นครูใหญ่และนักจิตวิทยาเท่านั้นที่จะทราบผลการสอบได้ เด็กหญิงแอนนี่คือเด็กที่สอบได้ที่หนึ่งของชั้น เธอได้ถูกจัดให้อยู่ห้องเดียวกับเด็กที่สอบได้ที่สี่และที่ห้า ที่แปดและที่เก้า ที่สิบสองและที่สิบสามตามลำดับ ส่วนเด็กชายบ๊อบบี้กับเด็กหญิงบาร์บี้ เด็กฝาแฝดที่สอบได้ที่สองและที่สามถูกจัดอยู่ห้องเดียวกับเด็กที่สอบได้ที่หก ที่เจ็ด ที่สิบ และสิบเอ็ดตามลำดับ การทำแบบนี้สามารถกล่าวได้ว่าการแบ่งห้องเรียนของเด็กทั้งสองห้องมีความเท่าเทียมกันในด้านความสามารถ เพราะแต่ละห้องมีความสามารถในการทำข้อสอบที่ได้คะแนนออกมาไม่แตกต่างกันมากนัก ทีนี้ครูผู้สอนหนังสือของเด็กแต่ละห้องก็ถูกคัดเลือกอย่างพิถีพิถันเช่นเดียวกัน เพื่อให้มีความสามารถที่ทัดเทียมกัน แม้แต่อุปกรณ์ในห้องเรียนของทั้งสองห้องก็เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด ยกเว้นสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ห้องเรียนหนึ่งถูกเรียกว่าห้องกอ ส่วนอีกห้องหนึ่งถูกเรียกว่าห้องขอ เด็กหญิงแอนนี่ที่สอบได้ที่หนึ่งถูกจัดให้ไปอยู่ในห้องขอ ส่วนเด็กชายบ๊อบบี้และเด็กหญิงบาร์บี้ที่สอบได้ที่สองและที่สามถูกจัดให้ไปอยู่ในห้องกอ ความจริงห้องเรียนทั้งสองห้องนี้มีนักเรียนที่มีความสามารถทัดเทียมกัน แต่ความรู้สึกของทุกคนที่มองมานั้น นักเรียนห้องกอคือเด็กฉลาด หัวกะทิ เด็กเก่งมีความสามารถ ส่วนนักเรียนห้องขอคือเด็กที่ไม่เก่งเท่า ไม่ค่อยฉลาดนัก ไม่ใช่เด็กมีความสามารถ และผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้อยู่ห้องกอ ทั้งประหลาดใจและพอใจที่ลูกๆของตนนั้นทำข้อสอบได้ดีมาก จนได้อยู่ห้องกอ เลยตอบแทนด้วยการให้รางวัล คำชมเชย การยกย่อง และความภาคภูมิใจ ในขณะที่ผู้ปกครองบางคนของนักเรียนห้องขอ ดุดาว่าลูกของตนว่าขี้เกียจนะสิ อ่านหนังสือไม่มากพอ และทำโทษต่างๆนานา แม้แต่ครูห้องขอก็สอนนักเรียนห้องขอด้วยวิธีการที่แตกต่างจากห้องกอ คือสอนแบบที่ไม่คาดหวังอะไรจากเด็กนักเรียนของตน เรื่องราวนี้ทำให้ความรู้สึกของแอนนี่ จากเด็กที่เคยทำข้อสอบได้ดี กลับรู้สึกผิดหวังในตนเอง ไม่มีใครเอาใจใส่เธอ ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากเธอ เธอจึงด้อยค่าตัวเอง ตำหนิติเตียนตัวเอง ที่ไม่ใช่เป็นเด็กเก่ง ไม่ได้อยู่ในห้องกอที่มีความสามารถ ความรู้สึกลบๆของเธอนั้นทำให้เธอไม่มีสมาธิและกำลังใจที่จะตั้งใจเรียนต่อไป ส่วนบ๊อบบี้และบาร์บี้ที่ถูกปฏิบัติราวกับว่าเป็นเด็กฉลาดและเด็กเก่ง มีแต่คนสนใจทุ่มเทเอาใจใส่ ต่างมีกำลังใจและมีสมาธิที่จะตั้งใจเรียนอย่างมาก ภาพลวงตาเหล่านี้ถูกรักษาไว้เป็นความลับตลอดปีการศึกษา จนกระทั่งสอบปลายภาค ผลสอบที่ปรากฏออกมานั้นทำให้นักวิจัยทุกคนอึ้ง แต่ไม่น่าประหลาดใจนัก ที่นักเรียนห้องกอทำคะแนนสอบได้ดีกว่าห้องขออย่างมาก ราวกับว่านักเรียนห้องกอนั้นมีแต่นักเรียนที่เก่งทั้งนั้น แม้แต่คนที่สอบได้ที่สิบสองจากครั้งที่แล้วก็สามารถสอบได้เป็นที่สี่ของชั้นเรียน ทุกคนติดอันดับหนึ่งในสิบ นักเรียนห้องกอกลายเป็นนักเรียนห้องกอไปจริงๆ ส่วนนักเรียนห้องขอที่เมื่อตอนแรกมีความสามารถทัดเทียมกับห้องกอ แต่กลับสอบได้คะแนนย่ำแย่ แม้แต่เด็กหญิงแอนนี่ที่เคยสอบได้ที่หนึ่งของชั้น ตอนนี้เธอตกมาอยู่อันดับที่สิบสาม ทุกคนในห้องขอได้กลายเป็นนักเรียนห้องขอไปจริงๆ ตามความคิด คำตอกย้ำ และการปฏิบัติของคนอื่น ที่ว่าพวกเขานั้นคือเด็กไม่เก่ง ไม่ฉลาด ไม่มีความสามารถ ตลอดหนึ่งปีเต็ม และบวกกับความคิดของตัวพวกเขาด้วยว่า พวกเขานั้นเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน ความเชื่อที่พวกเขามีต่อตัวเองนั้น ได้ก่อร่างสร้างตัวให้พวกเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ความคิดที่เรามีต่อตนเองนั้นสำคัญอย่างมาก คุณคิดกับตัวเองอย่างไร คุณก็จะเป็นอย่างนั้น เราจะอยู่กับที่ตกต่ำหรือขึ้นสูงไปได้ ก็ด้วยความคิดของเรา อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น วันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงความคิดที่มีต่อตนเองแล้วหรือยัง ความคิดของคุณที่มีต่อตนเองนั้นทรงพลังมากกว่าที่คิด ฉะนั้นระมัดระวังรู้เท่าทันความคิดของตนเองด้วย ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ